วอลเลย์บอลหญิงไทยซ้อมส่งท้ายก่อนลุยศึก VNL สองพันยี่สิบห้า สนามแรกที่ปักกิ่ง วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอน นำทีมนักตบลูกยางสาวทีมชาติไทยลงซ้อมครั้งสุดท้ายที่อาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากก่อนออกเดินทางสู่กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเพื่อทำศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกระหว่างวันที่ สี่ถึงแปด มิถุนายน การฝึกซ้อมใช้เวลาราว สองชั่วโมงครึ่งโดยเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเดินจงกรมและนั่งสมาธิเพื่อเสริมสร้างสมาธิและความพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจก่อนเข้าสู่การฝึกซ้อมด้านแทคติกที่จะใช้ในการแข่งขัน สำหรับกำหนดการเดินทางทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยจะออกเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมุ่งหน้าสู่กรุงปักกิ่งในวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา จากนั้นจะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมเพิ่มเติมอีก สาม วันก่อนประเดิมสนามนัดแรกพบกับทีมชาติโปแลนด์ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้